สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ว่า ความวุ่นวายในชีวิตเนี่ย มาจากบริวารด้วยส่วนหนึ่ง เพื่อนฝูง ครอบครัว สิ่งเหล่านี้เนี่ย ยิ่งเราไปพัวพันมากน้อยแค่ไหน ปัญหามันยิ่งเยอะ และเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ยิ่งเรารู้จักคนเยอะมากเท่าไหร่ ปัญหามันยิ่งเกิดขึ้นเยอะ สิ่งนี้คือแน่นอน หยุดตัวเองครับ หยุดตัวเองให้เป็น ในการที่ไม่ไปพัวพันกับชีวิตคนอื่นเขา ปัญหาของใครของมัน ปัญหาคนอื่นไม่ควรที่จะมาอยู่กับเรา ชีวิตเราไม่ได้เติบโตมาดีขนาดนั้นนะครับ ชีวิตเราไม่ได้เติบโตมามีเงินมีทองร่ำรวยมีความสุขขนาดนั้น เราก็มีความทุกข์ของเรา มนุษย์ทุกคนมีภาระหน้าที่ของใครของมัน ซึ่งแน่นอนครับ มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มันชอบเบียดเบียนคนอื่นเขา สิ่งนี้เราอย่าเอามาใส่ใจ และอย่าไปพัวพันกับสิ่งเหล่านี้กับคนเหล่านี้ ความการใช้ชีวิตที่ผิดพลาดของคนอื่น เราไม่ควรต้องมารับผิดชอบนะครับ เขาต้องจัดการด้วยตัวเขาเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณช่วยเหลือใครไปแล้ว คุณทุกข์จังเลย คุณมีคนคนนี้มาอยู่ในชีวิตคุณ เป็นแฟนคุณ เป็นคู่ครองคุณ เป็นเพื่อนคุณ แล้วมันทุกข์จังเลย หยุดซะ แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองครับว่า จะอยู่ด้วยกันต่อไปหรือว่าพอเท่านี้ มันเป็นสิทธิของเราครับที่เราสามารถเลือกได้ สิ่งนี้ไม่ใช่กรรมครับ เราสามารถตัดกรรมได้ด้วยปัญญาตัวเอง ด้วยการยอมรับตัวเอง แต่ถ้าเราไม่สามารถตัดได้ แล้วทำไมถึงตัดไม่ได้ เราก็ต้องเข้าใจแบบนั้น อาจจะมีภาระหนี้สินร่วมกัน เราก็ต้องอยู่ต่อไป แต่การอยู่ต่อไปคืออยู่ด้วยการเห็น อยู่ด้วยการมองเห็น รู้จักและตระหนักรู้ในสิ่งสิ่งนั้น เราจะได้อยู่ต่อไปด้วยการที่ไม่ทุกข์นะครับ